สวัสดีตอนเที่ยงคืนค่ะพี่แป้งชมขออภัยด้วยนะคะ ที่ลงคลิปดึกนะคะน้องๆเพราะของมันเพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะคะเพราะของชิ้นนี้นะคะ ในการที่จะได้เนี่ยคนต้องกดไลค์ map ถึง หนึ่งแสนสามพัน ไลค์นะคะเขาก็จะเปิดให้น้องสามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย และบอกเลยนะคะน้องๆของฟรีชิ้นนี้พี่แป้งไม่รู้ว่ามันคืออะไรพี่แป้งก็เลยเดาว่ามันเป็นหมวกฮูดอัศวินและการบอกเลยว่าใส่มาผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่เท่นะของมันต้องมีเขาแจกตั้ง สองหมื่นห้าพัน ชิ้นเข้า map ไปก็ได้เลยค่ะ คลิปที่พี่แป้งลงเนี่ยคือลงตอนเที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ สิงหานะคะน้องๆคนไหนมาดูตอนเช้าเช็คของก่อนนะคะว่าของเนี่ยยังมีอยู่ไหมและแบบนี้นั่นก็คือ map Walmart นะคะน้องๆคนไหนที่เข้าไม่ได้แปลว่าบัญชี Roblox ของน้องอายุไม่ถึง สิบสาม นะคะ และเร็วๆนี้นะคะ หมวกพ่อมดก็จะมารอติดตามได้เลยนะคะ ว่าของชิ้นนี้จะมาแล้วต้องทำยังไงเดี๋ยวพี่แป้งชมจะมาสอนน้องๆค่ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับของฟรีชิ้นนี้กัน และเมื่อน้องๆเข้ามาน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ที่หนึ่งด้านขวามือมีคนมุงกันเยอะๆนะคะให้น้องกระโดดมาได้เลยค่ะจากนั้นนะคะด้านบนเนี่ยให้น้องกดตรงด้านบนนะคะ ที่มีตัว E เนี่ยให้น้องกดตรงข้างบนนะคะ รับของฟรีชิ้นนี้ไปเลยมันจะขึ้น buy item ศูนย์ Robux น้องสามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ อย่าไปกดที่ป้ายนะคะน้องๆมันชอบ bug นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ของเอานะ ให้กด E ด้านบนแทนเด้อใครที่ได้ของฟรีชิ้นนี้ตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะ